เมื่อซีอีโอของสายการบินปลอมตัวเป็นผู้โดยสาร เขาคิดว่าจะได้เห็นการบริการที่แท้จริงแต่สิ่งที่เขาพบกลับทำให้เขาต้องช็อก ซีอีโอสายการบินปลอมตัวเป็นผู้โดยสารแต่ต้องช็อกเมื่อถูกลูกเรือตัวเองปฏิบัติแย่ใส่ เครื่องบินโดยสารลำใหญ่จอดนิ่งอยู่ที่ประตูทางออกขึ้นเครื่อง เสียงกระดานประกาศดังแว่วเตือนให้ผู้โดยสารเตรียมตัวขึ้นเครื่อง ไฟสีขาวสลัวส่องสะท้อนลงบนพื้นพรมสีเข้ม ชายวัยกลางคนในชุดลำลองเรียบง่ายก้าวเข้ามาอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ใบหน้าของเขาถูกปิดบังไว้ด้วยหมวกแก๊ปสีเข้มและแว่นสายตาธรรมดา ไม่มีใครรู้ว่าเขาคืออีธานเกรซีอีโอของสายการบินนี้เอง เขาหาที่นั่งของตนหมายเลข ยี่สิบสาม บี ตรงกลางระหว่างหน้าต่างและทางเดิน เบาะแข็งกว่าที่เขาคาดไว้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆปะปนกับกลิ่นอับในห้องโดยสาร อีธานมองไปรอบๆผู้โดยสารคนอื่นกำลังหาที่นั่ง เสียงกระเป๋ากระแทกกับช่องเก็บสัมภาระดังขึ้นเป็นระยะ สจวตหนุ่มเดินผ่านมาอีธานเงยหน้าขึ้นยิ้มให้บาง ฮ่าฮ่า ขอโทษนะครับรบกวนขอน้ำเปล่าสักแก้วได้ไหมเขากล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพ ชายหนุ่มเหลือบมองเขาด้วยสายตาว่างเปล่า ไม่มีคำพูดตอบกลับมีเพียงเสียงถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่า จากนั้นเขาก็เดินจากไปราวกับไม่ได้ยินคำขอ อีธานขมวดคิ้วแต่ยังไม่พูดอะไร เขาตัดสินใจรอบางทีอีกฝ่ายอาจกำลังยุ่ง เครื่องบินเริ่มเคลื่อนตัวสัญญาณรัดเข็มขัดสว่างขึ้น เสียงประกาศแจ้งข้อปฏิบัติก่อนบินดังขึ้นผ่านลำโพง ลูกเรือเดินตรวจความเรียบร้อยแต่ไม่มีใครสนใจเขา หญิงวัยกลางคนที่นั่งข้างๆกดปุ่มเรียกพนักงาน เธอต้องการเปลี่ยนที่นั่งเพราะมีปัญหาด้านสุขภาพ แต่พนักงานต้อนรับเพียงแค่เบ้ปากก่อนตอบด้วยเสียงห้วน ฮ่าฮ่า นั่งตรงนี้ไปเถอะค่ะที่เต็มหมดแล้ว อีธานเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ สายการบินของเขาไม่ควรเป็นแบบนี้ หลังจากเครื่องขึ้นสู่ระดับความสูงที่ปลอดภัย สจวตคนเดิมเดินมาพร้อมกับรถเข็นเครื่องดื่ม เขาไม่พูดอะไรแค่โยนถุงขนมลงบนโต๊ะพับของอีธาน อีธานชะงักไปเล็กน้อย เขามองขนมตรงหน้าแล้วเงยหน้าขึ้นสบตาสจวต ขอโทษนะครับผมขอน้ำเปล่าด้วยได้ไหมสจวตถอนหายใจอีกครั้งก่อนตอบกลับด้วยน้ำเสียงติดรำคาญ น้ำมีขายครับถ้าจะเอาต้องจ่ายเพิ่ม อีธานนิ่งไป เขารู้ดีว่าผู้โดยสารระดับนี้ควรได้รับน้ำดื่มฟรีหนึ่งขวด นโยบายของสายการบินระบุไว้อย่างชัดเจน หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย เขายื่นมือไปหยิบกระเป๋าสตางค์แต่แล้วก็ต้องชะงัก เสียงดังมาจากแถวหลังสุด ผู้โดยสารสูงวัยคนหนึ่งกำลังพยายามลุกจากที่นั่ง แต่พนักงานต้อนรับกลับทำท่าทางหงุดหงิด คุณต้องรอจนกว่าไฟเตือนดับนะคะ เธอพูดเสียงแข็ง แต่ฉันต้องไปห้องน้ำ หญิงชรากล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง พนักงานต้อนรับกลอกตาก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ถ้าไม่อยากทำตามกฎคุณก็ไม่ควรขึ้นเครื่องนี้ตั้งแต่แรก อีธานรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ เขากัดฟันแน่นนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับสายการบินของเขา เขาหายใจเข้าพยายามสงบสติอารมณ์ แต่แล้วจู่ๆมือของเขาก็กำแน่นขึ้นเองโดยไม่รู้ตัว นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แล้ว เขาต้องทำอะไรสักอย่าง อีธานสูดหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่าในใจของเขาเดือดพล่าน นี่คือสายการบินที่เขาสร้างขึ้น เขาทุ่มเทให้กับมันมาตลอดหลายปี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้านี้ ไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยวาดหวังเลยแม้แต่น้อย หญิงชรายังคงยืนอยู่ที่เดิม เธอจับที่พนักเก้าอี้แน่นตัวสั่นเล็กน้อย แต่ลูกเรือกลับยืนกอดอกมองด้วยสายตาเย็นชา อีธานทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาปลดเข็มขัดนิรภัยลุกขึ้นยืน คุณป้าไปเถอะครับผมช่วยพยุงเอง เขากล่าวพลางยื่นมือออกไป หญิงชราหันมามองเขาด้วยสายตาซาบซึ้ง เธอจับมือของอีธานไว้แน่น แต่ก่อนที่ทั้งสองจะก้าวไปได้ไกลกว่านั้น เฮ้ คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ลุกขึ้นตอนนี้ เสียงของพนักงานต้อนรับดังขึ้นอย่างแข็งกร้าว อีธานหันกลับมาดวงตาของเขาสบกับเธอ สายตาของเขาไม่ได้โกรธ แต่มันเต็มไปด้วยความหนักแน่นและอำนาจที่มองไม่เห็น แล้วทำไมคุณถึงพูดกับผู้โดยสารแบบนั้น เสียงของเขาเรียบแต่กดดัน พนักงานสาวชะงักไปครู่หนึ่ง แต่แล้วเธอก็เชิดหน้าพยายามรักษาท่าที กฎก็คือกฎค่ะถ้าคุณมีปัญหาก็ไปคุยกับหัวหน้าลูกเรือ อีธานยิ้มบาง ฮ่าฮ่ารอยยิ้มนั้นดูปกติแต่กลับทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ โอเคงั้นผมขอคุยกับหัวหน้าลูกเรือหน่อย เขากล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคง หญิงสาวขมวดคิ้วแต่ก็จำใจเดินจากไป ไม่นานหัวหน้าลูกเรือก็มาถึง ชายวัยสี่สิบต้นๆในชุดเครื่องแบบเดินเข้ามา สีหน้าของเขาดูไม่ค่อยพอใจ มีปัญหาอะไรครับ เขาถามเสียงแข็ง อีธานจ้องเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบ ปัญหาคือการบริการของลูกเรือคุณ หัวหน้าลูกเรือเลิกคิ้ว เขามองอีธานขึ้นลงด้วยสายตาดูแคลน คุณเป็นใครครับถึงมาวิจารณ์พวกเราแบบนี้ อีธานยิ้มอีกครั้งก่อนเอื้อมมือไปที่กระเป๋ากางเกง เขาหยิบบัตรบางอย่างออกมาแล้วคว่ำลงบนโต๊ะพับหน้าที่นั่ง แสงไฟสะท้อนลงบนตัวอักษรสีทองที่สลักอยู่บนบัตรนั้น อีเธนเกรย์ ซี อี โอ หัวหน้าลูกเรือเบิกตากว้าง พนักงานต้อนรับสาวที่ยืนอยู่ข้างๆถึงกับหน้าถอดสี อีธานโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย เขาเอ่ยด้วยเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ทีนี้คุณยังจะบอกให้ผมไปคุยกับหัวหน้าลูกเรืออีกไหม หัวหน้าลูกเรือกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เขารู้ทันทีว่าเขาพลาดครั้งใหญ่ พนักงานต้อนรับสาวที่พูดจาไม่ดีเมื่อครู่ยืนตัวแข็ง สีหน้าซีดเผือดเหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองทำผิดร้ายแรง อีธานไม่ได้ละสายตาจากพวกเขา ความเงียบโรยตัวอยู่ชั่วขณะ หัวหน้าลูกเรือพยายามตั้งสติ เขาปั้นยิ้มจางๆแต่ดวงตายังคงตื่นตระหนก พระผมต้องขออภัยจริงๆครับคุณเกรย์ น้ำเสียงของเขาสั่นเล็กน้อย พนักงานสาวข้างๆรีบโค้งตัวต่ำสีหน้าตื่นตระหนก ดิฉันขอโทษค่ะดิฉันไม่ทราบจริงๆว่า อีธานยกมือขึ้นหยุดคำพูดของเธอ เรื่องนั้นผมไม่สนใจ เขากล่าวเรียบ ฮ่าฮ่า สายตาของเขากวาดมองไปรอบๆห้องโดยสาร ผู้โดยสารหลายคนจับจ้องมายังเหตุการณ์ตรงหน้า บางคนดูตกใจบางคนแอบอมยิ้มราวกับกำลังเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้น อีธานหันกลับมาหาพนักงานทั้งสอง น้ำเสียงของเขานิ่งสงบแต่เฉียบขาด ผมถามแค่อย่างเดียว เขาหยุดเล็กน้อยเว้นจังหวะให้บรรยากาศกดดันขึ้น นี่คือวิธีที่พวกคุณปฏิบัติต่อผู้โดยสารเสมอใช่ไหม หัวหน้าลูกเรืออ้าปากจะตอบแต่กลับไม่มีคำพูดใดเล็ดลอดออกมา พนักงานสาวยืนนิ่งมือกำแน่นเหงื่อเริ่มซึมที่ขมับ อีธานเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ เขาถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่า ผมขึ้นมาบนเที่ยวบินนี้ในฐานะผู้โดยสารธรรมดา เขาเอ่ยช้าๆน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำ ผมต้องการเห็นด้วยตาตัวเองว่าลูกเรือของผมทำงานอย่างไร เขาหยุดไปชั่วครู่ก่อนจะเอียงศีรษะเล็กน้อย และผมก็ได้เห็นแล้ว หัวหน้าลูกเรือเหงื่อแตกพลั่ก พนักงานต้อนรับสาวเริ่มตัวสั่น อีธานโน้มตัวไปข้างหน้าจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของพวกเขา หลังจากที่เที่ยวบินนี้ลงจอด เขากล่าวช้าๆน้ำเสียงเย็นเฉียบ เราจะคุยกันอีกทีในออฟฟิศของผม หัวหน้าลูกเรือหน้าซีดเป็นกระดาษ พนักงานสาวถึงกับทรุดตัวลงนั่งบนที่นั่งว่างข้าง ฮ่าฮ่า อีธานเอนหลังพิงพนักเก้าอี้อีกครั้ง เขาหยิบขวดน้ำที่ถูกโยนลงบนโต๊ะเมื่อครู่ขึ้นมา เปิดฝาและจิบอย่างสงบ บรรยากาศในห้องโดยสารเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีกตลอดเที่ยวบินที่เหลือ เครื่องบินยังคงลอยอยู่เหนือก้อนเมฆ เสียงเครื่องยนต์คำรามเบาๆกลายเป็นเพียงฉากหลังของความเงียบในห้องโดยสาร พนักงานต้อนรับเดินผ่านที่นั่งอย่างระมัดระวังมากขึ้น ท่าทีแข็งกร้าวที่เคยมีตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยความเกรงและกังวล พวกเขารู้ว่าทุกการกระทำของตัวเอง กำลังถูกจับตามอง อีธานเอนหลังพยายามสงบสติอารมณ์ แต่ในใจของเขายังคงเดือดดาล นี่หรือคือการบริการที่ควรจะเกิดขึ้นบนสายการบินของเขา นี่หรือคือมาตรฐานที่พนักงานของเขายึดถือ เขาคิดถึงจำนวนผู้โดยสารที่เคยเจอประสบการณ์แย่ๆแบบนี้ กี่คนที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือ กี่คนที่เคยถูกพูดจาไม่ดีใส่แต่ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะร้องเรียน อีธานกำหมัดแน่นอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆคลายออก เขาตัดสินใจแล้วเรื่องนี้จะไม่จบแค่ที่เที่ยวบินนี้ เขาหันไปทางหญิงชราที่เขาช่วยไว้เมื่อครู่ เธอยิ้มบางๆให้เขาดวงตาเต็มไปด้วยความขอบคุณ อีธานยิ้มตอบก่อนจะพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า เวลาผ่านไปเครื่องบินเริ่มลดระดับลงสู่สนามบิน เสียงกัปตันประกาศให้ทุกคนเตรียมตัวสำหรับการลงจอด อีธานมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงไฟจากสนามบินค่อยๆปรากฏขึ้นในความมืด เที่ยวบินนี้กำลังจะจบลงแต่บทเรียนที่ได้รับจากมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ทันทีที่ล้อเครื่องบินแตะพื้นเสียงเบรกดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่า ห้องโดยสารสั่นไหวเล็กน้อยก่อนทุกอย่างจะสงบลง ไฟสัญญาณรัดเข็มขัดดับลง ผู้โดยสารบางคนเริ่มขยับตัวหยิบกระเป๋าขึ้นจากช่องเก็บสัมภาระ แต่อีธานยังคงนั่งนิ่ง หัวหน้าลูกเรือมองมาที่เขาด้วยสีหน้ากังวล พนักงานต้อนรับสาวแทบไม่กล้าสบตา อีธานสูดหายใจเข้า จากนั้นเขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ปลดล็อกหน้าจอและกดโทรออก ปลายสายรับทันทีราวกับกำลังรออยู่แล้ว แจ็ค อีธานพูดเสียงเรียบ เรียกประชุมฝ่ายบริหารด่วน เรามีเรื่องต้องแก้ไข เสียงของแจ็คหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการตอบกลับมาทันที รับทราบครับท่านต้องการให้จัดประชุมเมื่อไหร่ อีธานมองไปรอบๆห้องโดยสารอีกครั้ง ผู้โดยสารบางคนกำลังลุกขึ้นจากที่นั่ง บางคนยังเหลือบมองเขาด้วยความสงสัย เขาหันกลับมามองหัวหน้าลูกเรือและพนักงานต้อนรับสาว สีหน้าของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยความกังวล คืนนี้เลย อีธานตอบเสียงเรียบ ฉันต้องการให้ทุกคนอยู่ครบ เข้าใจแล้วครับ ผมจะจัดการให้ทันที แจ็คตอบก่อนวางสาย อีธานลุกขึ้นยืน กระเป๋าเป้สะพายไหล่ของเขาดูธรรมดาไม่ได้บ่งบอกถึงตำแหน่งที่แท้จริงของเขา แต่ตอนนี้ไม่มีใครในเที่ยวบินนี้ที่ไม่รู้ว่าเขาคือใคร หัวหน้าลูกเรือสูดหายใจลึกก่อนจะกล้าเอ่ยปาก คุณเกรครับผมเออ ผมจะไม่คุยเรื่องนี้บนเครื่องบิน อีธานขัดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา เขาขยับตัวก้าวไปที่ทางเดิน ก่อนจะหยุดเพียงเสี้ยววินาทีแล้วหันกลับมามองพนักงานต้อนรับสาว หวังว่าคุณจะให้บริการดีกว่านี้ ถ้าผมเป็นผู้โดยสารคนอื่น เธอเม้มริมฝีปากแน่นแต่ไม่ได้ตอบอะไร อีธานเดินออกจากห้องโดยสาร บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิทราวกับทุกคนกำลังรอฟังเสียงฝีเท้าของเขาหายไป แต่ในใจของอีธานเสียงหนึ่งกลับดังขึ้นชัดเจน ถึงเวลาปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ในสายการบินของเขาแล้ว อีธานก้าวออกจากเครื่องบิน อากาศยามค่ำคืนเย็นกว่าที่เขาคิดเล็กน้อย ลมอ่อนๆพัดผ่านหน้าราวกับช่วยชะล้างความไม่พอใจในใจของเขา แต่เขารู้ดีแค่อากาศดีๆไม่อาจแก้ปัญหานี้ได้ เขาก้าวไปตามทางเดินเชื่อมเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร ไฟนีออนส่องสะท้อนกับพื้นกระเบื้อง เสียงประกาศเที่ยวบินดังเป็นระยะทับซ้อนกับเสียงล้อกระเป๋าลากของผู้โดยสาร โทรศัพท์ของเขาสั่นขึ้นอีกครั้ง แจ็คส่งข้อความมาว่า ทุกคนพร้อมแล้วครับ ห้องประชุมชั้นสามสิบแปด อีธานสูดหายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่า เขาเดินไปยังรถที่มารอรับด้านหน้า ภายในตึกสำนักงานใหญ่ของสายการบิน ห้องประชุมชั้นสามสิบแปดเต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูง ใบหน้าของทุกคนดูจริงจัง พวกเขารู้ว่าถ้า ซี อี โอ เรียกประชุมด่วนตอนกลางคืน แสดงว่ามีบางอย่างผิดพลาดอย่างร้ายแรง อีธานก้าวเข้ามาในห้อง บรรยากาศเงียบลงทันที เขาเดินไปนั่งที่หัวโต๊ะ นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ผมขึ้นเที่ยวบินสี่ร้อยเจ็ด โดยไม่มีใครรู้ว่าผมเป็นใคร ทุกคนในห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่ยังคงทำงานอยู่เบา ฮ่าฮ่า อีธานมองไปรอบ ฮ่าฮ่า ดวงตาของเขาฉายแววเยือกเย็น และสิ่งที่ผมเจอ คือความล้มเหลวของพวกคุณทุกคน คำพูดของเขาตกกระทบโต๊ะประชุมราวกับระเบิดลูกใหญ่ บางคนขยับตัวอย่างอึดอัดบางคนหลบตา แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร อีธานเอนตัวไปข้างหน้า วางฝ่ามือลงบนโต๊ะไม้เนื้อแข็ง ผมไม่ได้ต้องการคำแก้ตัว เขาพูดต่อน้ำเสียงราบเรียบแต่กดดัน ผมต้องการการเปลี่ยนแปลง ทุกคนในห้องกลืนน้ำลายลงคอพร้อมกัน พวกเขารู้แล้วว่า คืนนี้จะเป็นคืนที่ยาวนาน อีธานปล่อยให้ความเงียบกดดันทุกคนในห้อง เขามองไปรอบๆทีละคน ใบหน้าของพวกเขาดูเคร่งเครียดบางคนเริ่มหลบตา จากนั้นเขาวางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะ แฟ้มสีดำเรียบหรูแต่สิ่งที่อยู่ข้างในมัน คือรายงานเกี่ยวกับปัญหาที่เขาพบเจอบนเที่ยวบิน สี่ร้อยเจ็ด เขาดันแฟ้มไปข้างหน้าเล็กน้อยก่อนพูดขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เปิดดูซะ แจ็คที่นั่งอยู่ใกล้สุดหยิบแฟ้มขึ้นมาและเปิดอ่าน ดวงตาของเขากวาดไปตามตัวอักษร จากนั้นสีหน้าก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด คนอื่นๆเริ่มขยับตัวเข้ามาดู บางคนขมวดคิ้วบางคนกัดริมฝีปากแน่น อีธานเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีผู้โดยสารได้รับประสบการณ์แย่ๆบนสายการบินของเรา เขาหยุดเล็กน้อยก่อนจะเน้นทีละคำ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นมันด้วยตาตัวเอง ทุกคนเงียบไม่มีใครกล้าพูดอะไร พวกคุณนั่งอยู่ที่นี่พูดถึงมาตรฐานพูดถึงคุณภาพ อีธานหัวเราะเยาะเบาๆก่อนจะจ้องไปที่ทีมบริหาร แต่พวกคุณรู้ไหมว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริง ไม่มีใครตอบ อีธานเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ กอดอกและมองตรงไปที่แจ็ค แจ็คผมอยากให้คุณบอกผมตรงๆ ฝ่ายลูกเรือของเราเคยมีปัญหาด้านการบริการมาก่อนหรือเปล่า แจ็คอึกอักเล็กน้อยก่อนตอบด้วยน้ำเสียงที่ระมัดระวัง เออมีรายงานร้องเรียนเข้ามาเป็นระยะครับแต่ แต่พวกคุณเพิกเฉยใช่ไหมอีธานพูดแทรกทันที แจ็คเม้มริมฝีปากแน่นก่อนจะพยักหน้าช้า ฮ่าฮ่า อีธานแค่นหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เขาหยิบปากกาขึ้นมาหมุนมันในมือ งั้นก็ดี เขาพูดช้าๆพลางเคาะปากกาลงบนโต๊ะเบา ฮ่าฮ่า เพราะผมจะไม่เพิกเฉยอีกต่อไป จากนั้นเขามองตรงไปที่ทุกคนดวงตาคมกริบ เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสายการบินของเรา และถ้าพวกคุณยังทำงานแบบเดิม ฮ่าฮ่า เขาหยุดไปเสี้ยววินาทีก่อนจะยิ้มบาง ฮ่าฮ่า คุณอาจไม่ได้อยู่ที่นี่ เพื่อเห็นมันเกิดขึ้น เสียงลมหายใจถูกกลั้นไว้ทั่วทั้งห้องประชุม ทุกคนรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่คำขู่แต่มันคือคำสั่ง อีธานเอนตัวไปข้างหน้าวางปากกาลงบนโต๊ะ แจ็คเขาเรียกชื่อหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ครับแจ็คครับคำสีหน้าตึงเครียด ฉันต้องการให้คุณระงับงานของหัวหน้าลูกเรือเที่ยวบิน สี่ร้อยเจ็ด ไว้ก่อน อีธานกล่าวเรียบๆแต่น้ำเสียงชัดเจน ให้เขามาพบฉันเป็นการส่วนตัวพรุ่งนี้เช้า แจ็คพยักหน้าทันทีผมจะจัดการให้ครับ อีธานเลื่อนสายตาไปที่หัวหน้าฝ่ายบุคคล หญิงวัยกลางคนที่นั่งนิ่งมาตลอดประชุมสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อเขามองมา เราต้องทบทวนกระบวนการคัดเลือกและฝึกอบรมลูกเรือใหม่ อีธานพูดชัดถ้อยชัดคำ ฉันต้องการรายงานข้อบกพร่องทั้งหมดในระบบฝึกอบรมภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หัวหน้าฝ่ายบุคคลพยักหน้าหนักแน่น รับทราบค่ะฉันจะจัดทำรายงานให้เร็วที่สุด อีธานมองไปรอบห้อง และอีกเรื่องหนึ่ง ทุกคนเงี่ยหูฟัง ต่อจากนี้ฉันจะเดินทางแบบผู้โดยสารปกติโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า ฉันจะสุ่มเลือกเที่ยวบินและจะดูด้วยตาตัวเองว่าพนักงานของเราปฏิบัติต่อผู้โดยสารอย่างไร เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นในหมู่ผู้บริหาร ไม่มีใครคาดคิดว่าอีธานจะลงมือจริงจังขนาดนี้ เขายิ้มบางๆแต่ดวงตาเย็นชา ใครก็ตามที่ไม่ทำงานตามมาตรฐานของบริษัท จะไม่มีที่ยืนที่นี่อีกต่อไป เขาพูดช้าๆเน้นทุกคำ ฉันต้องการให้สายการบินนี้เป็นที่หนึ่ง ไม่ใช่แค่ในเรื่องของกำไร แต่ในเรื่องของความไว้ใจจากผู้โดยสาร ทุกคนเงียบกริบ บรรยากาศในห้องประชุมตึงเครียดกว่าที่เคยมีมา อีธานลุกขึ้นยืนหยิบแฟ้มของตัวเองขึ้นมาก่อนจะพูดทิ้งท้าย ประชุมจบแค่นี้ จากนั้นเขาเดินออกจากห้องประชุมโดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้ดีคือ นี่ไม่ใช่จุดจบของปัญหาแต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง อีธานก้าวออกจากห้องประชุม เสียงรองเท้ากระทบบนพื้นกระเบื้องก้องกังวาน พนักงานที่เดินผ่านไปมาต่างพากันหลบทางให้เขาโดยอัตโนมัติ เขาเดินไปที่ลิฟต์กดปุ่มเรียกและรออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ติ้ง ประตูลิฟต์เปิดออกอีธานก้าวเข้าไปและกดชั้นบนสุด ประตูปิดลงทิ้งเขาไว้กับความคิดของตัวเอง เขาพิงผนังลิฟต์ถอนหายใจหนัก ฮ่าฮ่า ถึงแม้เขาจะแสดงความเด็ดขาดในห้องประชุม แต่ในใจลึกๆเขารู้ดีว่างานนี้จะไม่ง่าย การเปลี่ยนแปลงองค์กรไม่ใช่เรื่องของคำพูดแต่เป็นการกระทำ ลิฟต์เคลื่อนขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เขาหลับตาลงชั่วครู่นึกย้อนถึงเหตุการณ์บนเที่ยวบิน เสียงพูดจาไม่ดีของพนักงานต้อนรับ สายตาที่ดูถูกเหยียดหยามของลูกเรือ ผู้โดยสารสูงวัยที่ถูกเพิกเฉย เขากำหมัดแน่น เขาจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ลิฟต์เปิดออกที่ชั้นบนสุดห้องทำงานของเขา เขาก้าวออกไปเปิดประตูและเดินตรงไปที่โต๊ะ จังหวะเดียวกันนั้นโทรศัพท์มือถือของเขาสั่นขึ้นอีกครั้ง เป็นข้อความจากแจ็ค หัวหน้าลูกเรือเที่ยวบิน สี่ร้อยเจ็ด ปฏิเสธที่จะพบคุณครับ อีธานเลิกคิ้วดวงตาเย็นลงทันที เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ของแจ็คและพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ งั้นก็แจ้งให้เขารู้ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ เสียงของแจ็คเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบกลับมาอย่างระมัดระวัง ครับ ผมจะจัดการให้เดี๋ยวนี้ อีธานวางสายดวงตาเย็นเฉียบจ้องไปที่หน้าจอโน้ตบุ๊ก เขารู้ดีว่าคนที่ปฏิเสธจะพบเขาแบบนี้ไม่ใช่แค่ไม่ให้ความร่วมมือ แต่หมายความว่าพวกเขาคิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎขององค์กร และนั่นเป็นสิ่งที่เขาจะไม่ยอมให้เกิดขึ้น เขาพิมพ์อีเมลสั้นๆถึงฝ่ายทรัพยากรบุคคล เตรียมเอกสารสอบสวนสำหรับหัวหน้าลูกเรือเที่ยวบิน สี่ร้อยเจ็ด ด่วน ทันทีที่กดส่งอีธานเอนตัวพิงเก้าอี้ เสียงฝนปรอยๆนอกหน้าต่างทำให้บรรยากาศยิ่งขมุกขมัว เขาจ้องออกไปที่เมืองใหญ่เบื้องล่าง แสงไฟจากตึกสูงระยิบระยับ แต่ในหัวของเขากลับเต็มไปด้วยแผนการ เขาต้องทำให้ทุกคนรู้ว่าสายการบินของเขาจะไม่มีพื้นที่สำหรับความหย่อนยานและความไร้มาตรฐานอีกต่อไป สองชั่วโมงต่อมา เสียงเคาะประตูดังขึ้น แจ็คเดินเข้ามาสีหน้าเคร่งเครียด เราติดต่อเขาได้แล้วครับ แจ็คกล่าว แต่ดูเหมือนเขาจะไม่พอใจ อีธานพยักหน้าเล็กน้อย ฉันคาดไว้แล้ว เขาบอกว่าถ้าคุณต้องการพบเขาให้คุณเป็นฝ่ายไปหาเอง อีธานหัวเราะในลำคอ งั้นเหรอ แจ็คกลืนน้ำลายดูเหมือนจะเดาได้ว่าอีธานกำลังคิดอะไร คุณต้องการให้ผมทำยังไงครับ อีธานลุกขึ้นจากเก้าอี้หยิบเสื้อสูทขึ้นมาสวม จากนั้นเขาหันไปสบตากับแจ็คและพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พาฉันไปหาเขา ตอนนี้เลย แจ็คพยักหน้าแม้สีหน้าจะดูไม่มั่นใจนัก เขาหยิบกุญแจรถออกมาก่อนจะเดินนำอีธานออกจากห้อง คืนนี้กำลังจะยาวนานกว่าที่คิด สามสิบนาทีต่อมา รถจอดสนิทหน้าคอนโดมิเนียมหรูในตัวเมือง อีธานก้าวลงจากรถมองขึ้นไปยังตึกสูงตรงหน้า แจ็คเดินตามมาติดๆเอ่ยเสียงเบา เขาอยู่ที่ห้องหนึ่งสองศูนย์แปดครับ อีธานพยักหน้าก่อนจะก้าวเข้าไปในอาคาร ห้อง หนึ่งสองศูนย์แปด เสียงกริ่งดังขึ้น ไม่กี่วินาทีต่อมาประตูก็เปิดออก หัวหน้าลูกเรือที่เป็นต้นเหตุของทุกอย่างยืนอยู่ตรงนั้น ชายวัยกลางคนมองมาที่อีธานด้วยสายตาแข็งกร้าว เขาไม่ได้ตกใจที่เห็นซีอีโอมาหาถึงที่นี่ ตรงกันข้ามเขากลับยิ้มเยาะ ไม่คิดเลยว่าคุณจะมาถึงนี่ด้วยตัวเอง เขาก็ดอกเอ่ยเสียงเรียบ อีธานไม่เสียเวลาพูดพล่ามเขามองอีกฝ่ายตรงๆแล้วกล่าวช้า ฮ่าฮ่า ฉันให้โอกาสคุณแล้วแต่คุณเลือกที่จะเมินมัน ชายคนนั้นแค่นหัวเราะ โอกาส หรือคำขู่ อีธานขยับเข้าไปใกล้เล็กน้อยน้ำเสียงของเขายังคงราบเรียบแต่แฝงไปด้วยแรงกดดัน ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง มันคือบทสรุป หัวหน้าลูกเรือเลิกคิ้ว หมายความว่าไง อีธานหยิบซองเอกสารออกจากกระเป๋าเสื้อสูทหายใจเข้าก่อนยื่นให้เขา นี่คือหนังสือแจ้งเลิกจ้างของคุณ สีหน้าของชายคนนั้นเปลี่ยนไปทันที อะไรนะ คุณไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ อีธานพูดต่อ นี่ไม่ใช่การต่อรอง แต่มันคือการตัดสินใจขององค์กร หัวหน้าลูกเรือกำซองเอกสารแน่นคิ้วขมวดเข้าหากัน คุณไล่ผมออก เพราะแค่เรื่องบนเที่ยวบินนั้นงั้นเหรอ อีธานส่ายหน้าเล็กน้อย ไม่ใช่แค่เที่ยวบินเดียว เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดรายงานร้องเรียนมากมายที่เกี่ยวข้องกับชายตรงหน้า มีผู้โดยสารมากมายที่เคยได้รับการปฏิบัติแย่ๆจากคุณ ลูกเรือเองก็ร้องเรียน แต่ไม่มีใครกล้าทำอะไร เพราะคุณอยู่ที่นี่มานาน และคิดว่าไม่มีใครแตะต้องคุณได้ อีธานก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวก่อนพูดเป็นครั้งสุดท้าย แต่ฉันไม่ใช่ ซี อี โอ ที่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เกมจบแล้ว หัวหน้าลูกเรือยืนอึ้งไปครู่หนึ่ง จากนั้นเขากระชากซองเอกสารไปจากมืออีธานก่อนจะปิดประตูใส่หน้าอย่างแรง ปัง อีธานไม่ได้มีปฏิกิริยาใดๆเขาเพียงแค่หันกลับเดินออกจากคอนโดไปอย่างสงบ วันรุ่งขึ้น ข่าวการปลดหัวหน้าลูกเรือที่มีปัญหาถูกส่งต่อไปทั่วองค์กร ลูกเรือหลายคนตกใจบางคนโล่งใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ ไม่มีใครอยู่เหนือกฎเกณฑ์อีกต่อไป อีธานนั่งอยู่ในห้องทำงานมองออกไปนอกหน้าต่าง เขารู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่า สายการบินนี้จะต้องดีขึ้น และเขาจะเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้น เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดส่งข้อความถึงแจ็ค เตรียมประชุมพิเศษเราจะยกระดับมาตรฐานใหม่ทั้งหมด จากนั้นเขาพิงพนักเก้าอี้หลับตาสูดหายใจลึก คืนนี้เขาหลับฝันดีเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี